ผิดมาตลอดแหละ ทั้งชีวิตถูกอยู่แค่สองอย่างอะ ไม่ถูกหลอก ก็ถูกทิ้ง
มันบ่ทันเศร้าฮักเจ้า
มาครับหวัดดีสหายสายเมา มาวันนี้เราได้ปากหนามวัวมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันไปติดตามดูนะครับ ไปเลย มาครับขั้นตอนแรก เอามาหั่นปากหนามเราก่อน ให้มันไม่ต้องชิ้นหนามากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนียว เอาแบบ ชิ้นพอดี ประมาณนี้ ทำหนามากนี่เหนียวมากเคี้ยวเคี้ยวไม่ขาด หั่นไป
เงาจันทร์หมักจากข้าวของดีที่เราเพิ่งรู้จัก
เราจะมาทำ เมนูอะไรนะครับคอยติดตามดูนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนนะ มาครับ นี่ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรก ไปลงกระทะก่อน คั่วก่อนนะครับตอนนี้ คั่วให้มันสุกสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หอม ตอนนี้เราก็ใส่ ตัวนี้จะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกนะครับ ตำเข้าไปแล้วก็มีผักชีด้วย เพิ่มความหอมนะครับ เราก็คั่วให้เข้ากันนะครับ นี่คือแบบ คล้ายๆรวนนะ ลวกเข้าไป มาครับเราจะเติม ดีกรีไปหน่อยนึงนะฮะ อันนี้เพื่อให้เนื้อมันนุ่มขึ้นแล้วก็ ดับคาวได้ด้วยนะครับ ใส่ไป ไม่ต้องเยอะเปลือง <laughs> จากนั้นเราก็เติม คนด้วยนะครับผมไป นวด ด้วย ได้คนให้เข้ากัน โอเคเนื้อได้ที่แล้วนะครับ มา ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ น้ำนะครับ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมาก อันนี้ก็เป็นน้ำล้างครกนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง มาน้ำเดือดแล้วขั้นตอนนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเพี้ยนะครับที่ผมทำกินกับซอยจุนะมันเหลือนะครับ มาใส่กันได้นะครับก็ใส่นี่ก็จะครบเลยมีพริกป่นมีทั้งข้าวคั่วนะครับ มีดีมี เพี้ยด้วยนะครับแต่ว่าไม่พอ เดี๋ยวจะเติม <coughs> เข้าไปอีกนะครับมีเพี้ยนะครับ เราจะทำ อ่อมขมนะครับวันนี้ อ่อมขมนี่ดีนะครับดี ถ้าไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกโดดกับ เม็ด อ่ามะเขือพวง มาช่วงนี้เราก็ปรุงไปเลยก็ได้ ผู้ใหญ่สู้ครับผู้ใหญ่สู้ใส่หลายแสบหลาย จริงๆน้ำจิ้มมันก็มีแล้วนะครับ มะเขือ เติมมะเขือน้ำปลาหน่อย เดี๋ยวค่อยชิมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะคน อ่า กลิ่นมาแล้วครับกลิ่นกลิ่นขี้มาขี้วัว <laughs> ขี้เพลี้ยนะครับใครไม่กินนี่ ถือว่าแหมมันเข้าไม่ถึงนะครับรสชาติของเนื้อนะครับมันต้องกินนะครับลองกินสักครั้งหนึ่ง อร่อยนะครับมันจะ มันไม่ใช่ว่าขมไปเลยนะมันไม่เหมือนดีนะมันจะออกแบบรสชาติแบบ ขมหวานหวานของผมอ่ะ อร่อยอยู่ ยังไงครับโอ้โห ไปเดี๋ยวรอน้ำเดือด มาครับน้ำก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราแต่อันนี้เราจะต้องต้มนานหน่อยนะครับต้องสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราปรุงรสชาตินะชิมกัน อืม ขมอำลำ ได้ที่นะครับเดี๋ยวรอให้มัน น้ำยุบกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ผักกัน มาช่วงระหว่างที่รอนะครับ <laughs> เติมน้ำคนก่อนเพื่อไม่การเสียเวลานะครับไป จวด สุดยอดนะครับ นี่ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดหน่อยนะครับปิดฝาไว้ก่อนนะ ไปรอชม มาครับมาดูกัน วับโอเค ได้ที่แล้วล่ะ น้ำเริ่มงวดแล้วนะครับ ไอตัวของไอเนี่ย ปากน้ำน่าจะ เริ่ม เปื่อยลงมาระดับหนึ่งละ มา เรามาเติมผักกันเลย ผักนี่ก็จะเป็น ใบยะไอใบใบยะนาง ไอเนี่ยครับ ผักชีลาวแล้วก็แมงลัก ต้นหอมผักชีนะครับใส่เพิ่มความหอม นี่เดี๋ยวผมจะทำกินน้ำแบบขลุกขลิกนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยจะเติมน้ำนิดนึง พอได้ซดนิดนึงเออ อ่ะเดือดรอบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ หอมมากเลยอ่ะหอมผักชีลาวมาก ไปลองทำนะครับอร่อยจริงๆอ่อมเนี่ย อะไรอ่อมอะไรก็อร่อยอ่ะ จริงๆนะ ถ้าเป็นอ่อมอ่ะ อร่อยหมด เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนครับผักก็เริ่มอันนี้แล้วล่ะ น้ำลายไหล ไปเดี๋ยวเราปิดฝาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย ไป ป๊อป มาครับเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่อมปากหนามของเรานะครับเลย น่ากินมาก นี่ขอคำหนึ่งก่อนแล้วกัน ค่อยจวด ไปครับ อืม อืม อร่อย ขมอำลำ อ่ะจวดก่อน โอ้ เนิร์ดเนิร์ด ชน แสงโสมแช่ฟิตนะครับฟิตเปรี้ย มา อืมลืมซื้อข้าวเหนียวอ่ะเสียดายมาก ข้าวเหนียวร้อนๆนะเฮ้ย เฮ้ย อืม อืม โจด อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยจริง อร่อยจัง อืม ลองไปทำนะครับนี่อย่าพลาดเลย อืม อืม อร่อย วิธีการทำนะเหมือนเดิมนะ ช่อง YouTube นะครับสหายสายเมาฝากติดตามด้วย บาย ไปทำกัน อืม